ขึ้นมาทำอะไรคะ ฮะขึ้นมาทำอะไร หอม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  ตัวใหญ่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ เดี๋ยวสิ ทอดก่อนแป๊บหนึ่ง ทอดก่อน คอยได้ไหม ได้ไหม คอยได้สิ โอเคไหม เนี่ย ฮะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาทูให้แมวนะจ๊ะ แมวอยู่ไหน ฮะ อะไรนะ คอยแป๊บ จุ๊บกล้องด้วย <laughs> ทอดก่อน ทำไง ทำไง โอ้ยแตะแตะ <laughs> แตะแตะด้วยเหรอ งอบงอบ